เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งกับ Ark North กันอีกเช่นเคยนะครับ ขอเรียกแบบนี้ละกันเรียกง่ายดีนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาข้างบนที่บ้านเรานะครับ ผมลืมไปเลย part ก่อนเนี่ยผมไม่ได้ใส่อาหารพาราซอแต่ว่ากลับมามันก็หายไปแล้วทุกคน ผมว่ามันน่าจะตื่นนะ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องทำเวิร์กช็อปก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นเตาหลอม ผมฟาร์มไฟเบอร์ก่อน อ่า เหมือนเอ่อผลไม้เราจะเริ่มโตอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำไอ้ยาฆ่าแมลงไปด้วยนะครับ เป็นยาไล่แมลง เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อน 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 เก็บไปเลยเพราะไง เดี๋ยวมันก็ต้องโตใหม่อยู่ดี อ่า ไม้หมด ไม้หมด savoroot นี่แหละ น่าจะต้องใช้นะครับ แล้วก็อันนี้ด้วย เก็บ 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 อ่า savoroot เยอะมาก นี่ citronal นี่ก็ต้องใช้ ข้าวโพด ข้าวโพดด้วย ข้าวโพดด้วย เออ เก็บมาให้หมดเลย ผมว่าในนี้น่าจะยังมีอีกป่ะ นี่นี่นี่ในนี้ของเก่าเว้ย ของสามเขาเรา เอาหมดเลยแล้วกัน โอเค นะ แจ๋วเลย แล้วก็เมื่อกี้สามเขาเราน่าจะอยู่ข้างบนนี้ อ่า เดี๋ยวสำหรับเตาหลอมจะไว้ในห้องนี้นะครับ เตาหลอม เตาหลอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของ mod ลืมลืม เพิ่ม mod มาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้หลอมไว หลอมไวมากตัวนี้ติดจรวด เอามาสองเลย แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปเอาไอ้นี่เว้ย แองเคโล แองเคโลมันอยู่ด้านล่าง นี่วางได้พอดีเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าโรงหลอมครับ โรงหลอม โรง craft ของอะไรพวกนี้ จะเรียกว่าเวิร์กช็อปก็ได้นะครับผม เดี๋ยวดูเหล็กที่ตัวก่อนมีเท่าไหร่บ้าง เหล็กที่ตัวตอนนี้มีสามสิบสาม โอ้โห มีน้อยเกิน น้อยเกินไป แต่ไม่เป็นไร หลอมมันก่อน เดี๋ยวค่อยไปคีบแองเกโลมา จะว่าไปแล้วมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราเอาครกมาอันนึงนะครับ เพื่อผลิตเป็น repellent นะครับตอนนี้ แล้วก็เบอร์รี่ดำมาขอเพิ่ม ครกครกครกไว้ไหนดีว่าครก วางบนนี้ได้หรือเปล่า เสียดายวางข้างบนนี้ไม่ได้ มาวางพื้นตรงนี้ก็ไม่สวยอีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาที่วางเหมาะๆก่อน อันนี้วางได้ไหมบ้านนี้ ข้างในบ้านวางได้ เออ foundation มันดีว่ะ มันวางของวางอะไรได้เลย งั้นเอามารวมกับไอ้นี่ไปเลยแล้วกัน เตาหลอมนะครับ วางไว้ที่พื้นตรงนี้ อ่ะ ขี้เกียจหาที่แล้ว แล้วก็เราเติมเบอร์รี่ให้หมด เบอร์รี่ดำมี เก้าร้อยห้าสิบสี่ spoiled meat มีเท่าไหร่ มีเจ็ด spoiled meat ข้างล่างน่าจะมีเยอะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเอา repellent ก่อนละกันนะครับ ใส่ narcotic narcotic หมดยังวะ หมดแล้วนี่หว่า อ่ะเดี๋ยว craft มา craft มาเลย โอเค แล้วก็จะมีพวกผลไม้ต่างๆ นานา อันนี้ เอาล่ะ ตอนนี้เติมอุปกรณ์ไปครบนะครับ ผมได้แค่ถังเดียวว่ะ ผมใช้ narcotic เยอะ อ่ะ เอามาสองถัง ระหว่างรอ เราต้องไปเอาแองคิโลมา เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างก่อนนะครับผม โอ้ยติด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 ไป ในวันนี้เราก็อยู่กับเกมตำนานเทพนิยายสาย dark ครับ ยอดนิยมทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกาครับ และในวันนี้ถึงโอกาสแล้วที่เราจะได้เล่นในเวอร์ชันภาษาไทยครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนครับ เตรียมพบกับเวอร์ชันภาษาไทยครับกันได้เลยนะทุกคน แล้วก็เรามีนะครับโค้ดของขวัญมาแจกกันด้วยครับ ซึ่งโค้ดนี้เนี่ยก็ รับตั๋วไปเลย สามสิบ ใบครับ เพื่อเปิดปราสาทเวทมนต์ แล้วก็ใช้อัญมณีเพื่อรับฮีโร่ ห้า ดาวไปด้วยครับ แล้วไปเคลียร์ด่าน หนึ่งถึงสี่สิบ เพื่อรับนะครับตั๋วสุ่มอีก สิบ ใบนั่นเอง ภายในตัวเกมเนี่ยเรานะครับจะได้รับบทเป็นผู้ที่ติดอยู่ในห้วงของความฝัน แล้วก็ได้ทะลุมิตินะครับเข้าไปในโลกแห่งเทพนิยาย เข้าสู่โหมดเรื่องราวของเกมแล้วก็สำรวจโลกไปด้วยกันกับเกม Tales of Grimm นั่นเอง เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว rpg ที่เราจะได้สนุกเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องของเกมและการต่อสู้สุดมันครับ เบื้องต้นในภารกิจหลักเนี่ยเราจะได้รับทรัพยากรแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ของตัวละครนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้รับประสบการณ์ร่วมกับตัวละครในเทพนิยายครับ รวมถึงไอเทมต่างๆที่เราเนี่ยจะสามารถใช้อัปเกรดตัวละครได้อีกด้วยนะครับผม ในเกมเนี่ยมีระบบให้เล่นสนุกมากมายไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้เรียลไทม์หรือว่า พี วี พี ครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่เสียของอีกทั้งระบบ Fantasy Land ที่จะ refresh ทุก สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้เปลี่ยนธีมแห่งการผจญภัยนั่นเองครับ มากกว่านั้นรูปแบบของการเล่นแบบ roguelite เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถไปปราบปีศาจแล้วก็ได้รับของรางวัลตอบแทนมากมาย รวมถึงจะได้ buff แก่เพื่อนๆทั้งทีมอีกด้วยนะครับ นอกจากรางวัลเหล่านี้แล้วเนี่ยยังมีระบบ Dreamland Trip นะครับช่วยปลดล็อกการผจญภัยและก็รางวัลอีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นขาเข้นสุดบ้าระห่ำครับหรือหีบสมบัติมาทอยลูกเต๋าเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับแล้วก็รวบรวมฮีโร่เพื่อเอาชนะอุปสรรค ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้กับเกม Tales of Grimm เวอร์ชันภาษาไทยครับ อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับฮีโร่สุดทรงพลังครับบิทนี่แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายครับ เดี๋ยวใครสนใจจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเก็บของที่จำเป็นมาด้วยเลยดีกว่า ของจำเป็น อ่า นี่เนื้อเน่ายังเหลืออยู่เลยนะครับ ในนี้ไม่มีอะไรในไอ้นี่โต๊ะอัปเกรดไม่ใช่เหรอเนี่ย เก็บได้ อ่ะ เก็บโต๊ะอัปเกรดไปแล้วก็นี้เดี๋ยวเก็บไปด้วย พวกนี้จะ pick up ได้หมด pick up มา อันนี้ pick up ได้ปะ pick up ได้อยู่ มีของไหม ไม่มีแล้วนะครับ ในนี้มีอะไรบ้าง ในนี้มี โอ้โห มีแต่เนื้อเน่า ก็คือว่าเนื้อที่ย่างก็คือเน่าหมดแล้ว อ่า demolish เพื่อเอาทรัพยากรคืน ไป พอแล้ว ขึ้นบน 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 ตัวนี้น่าจะมีเหล็กนะครับ มากมายอยู่ในแองเคโล เอาละมาถึงแล้วนะครับ ปล่อยแองเคโลก่อน ไม่รู้ว่าผมจะขนเหล็กไหวหรือเปล่าเนี่ย เหล็กมันมี สองพัน อ๋อ น้ำหนักมันน้อย โชคดี แต่ว่าเวลาเอามาหลอมในเนี่ย ความ stack มันจะหาย อันนี้คือน่าเบื่อมาก มันจะไม่ stack นะ พอมาใส่ในนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เอาไว้ก่อน โอเค เราจะแบ่งเหล็กเป็นสองส่วนเพื่อใส่สองเตา แทสผมว่าต้องแบ่งสองส่วนเช่นกัน ไม่งั้นไม่พอแน่ มาเติมแทสแล้วก็เติมเหล็ก โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้หิวแล้ว กินก่อน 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 วันนี้นี่อุปกรณ์ต้องบอกเลยว่าครบครันแน่นอน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องทำการ craft teleport ให้ได้ น่าจะขาดแต่ซีเมนต์ ทางเดียวก็คือเราต้องไปตามหาจับกบ แต่ว่าก่อนจะจับกบเดี๋ยวเราวางไอ้นี่ก่อน ไอ้ที่ตากเนื้อให้เน่านะครับ ตรงนี้เลย เอาละเดี๋ยวหาพื้นที่ลงสวยๆ โอเคอย่างนี้เลยนะแล้วก็เนื้อมี เนื้อมีสี่สิบสองว่ะ ใน raptor กับนกน่าจะมีเดี๋ยวเอาที่นกดีกว่านกน่าจะเยอะนกนี่ลุยมาเยอะมาก แปดพัน กว่าโอ้โห บอกเลยว่าเหลือเฟือแน่นอน อ่าโอเคเดี๋ยวเอาเนื้อเน่าเมื่อกี้ลืมเลยแล้วเอาเนื้อเน่ามาทำเบอร์รี่นะครับ เนื้อเน่า spoiled meat ร้อยแปดสิบเอ็ดวิได้เป็นร้อยว่ะสุดยอดทีนี้ก็เอาไอ้นี่ไปวางนอกก่อน เตาย่างเตาย่างวางไหนดีวะ เออเตาย่างเตาย่าง <laughs> หาที่ลงไม่ได้เอามุมนี้แล้วกันเอามุมมุมมันจะได้ไม่เกะกะเวลาเราเดินนะ อ่ะตรงนี้เลยเดี๋ยวพรามใส่เลยแล้วกัน จัดไปแล้วก็ไม้โอเคไม้แค่นี้น่าจะไม่พอแทนเมื่อกี้หมดแล้วนี่หว่าโอเค พอเท่านี้เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ผมต้องไปหาจับกบ จับกบได้ที่ไหนวะเนี่ย นี่ตอนนี้เรายังอยู่แค่แผนที่ขวาล่าง เราไปเจาะตรงกลางแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นแบบด้านซ้ายบนนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่เหนือของแมปเอาล่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่แคมป์เรานะครับที่คาโน่อยู่เหมือนผมเห็นไข่มุกเต็มเลย เออวันก่อนผมไม่ทันสังเกตนะเลยไม่ได้เก็บเดี๋ยวเราเก็บไปด้วยเลยเพราะว่าอันนี้ยังไงต้องใช้อยู่แล้วแล้วก็นี่นี่นี่ไอตัวนี้ ตัวนี้ให้โพลิเมอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าก่อนฆ่าก่อนฆ่ามันก่อนเออมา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 ฟาดให้สลบฟาดให้สลบฟาดให้สลบ เออโอ้โหกระโดดได้ด้วยเหรอเอ้ยกระโดดได้ว่ะเอาคาโน่บวกดีกว่ามั้งคาโน่บวกหน่อย ช่วยบวกได้บอกว่าไม่มีใครมาสักตัวนึงโอ้โอ้ ผมไม่สามารถฆ่าไอ้ตัวนั้นได้แล้วแม่งโดนปิรันย่ามาแจมก่อน แป๊บหนึ่งให้นกไปจัดการดีกว่าจัดเลยจัดเลยต้องใช้นกนะครับ ไม่งั้นลำบากนี่ไง organic polymer ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเหนือของแผนที่คือตรงนี้เฮ้ย airdrop เขียวนี่มันลงมาแปลกๆมันลงมาเป็นเสาเลยทุกคน อือหือลงมาเป็นลำ <laughs> โอ้ยของเยอะนี่หว่าอ่ะเก็บหมดเลยทั้งนั้นน่ะ เรียบร้อยได้แล้วนะครับมีตัวกินไข่ให้ได้จับกันด้วยฆ่าไป ไม่ต้องจับผมว่าผมไปไอ้นี่ดีกว่าไปหาไอ้หมูดีกว่ามั้ง เออเดี๋ยวลองไปหาไอ้หมูตัวใหม่ดูดีกว่านะไปลองจับดูอยากจะเล่นตัวใหม่ๆบ้างแล้วนะครับ จะหาได้ที่ไหนไม่รู้นะไอ้หมู จริงๆมันน่าจะเกิดได้ตามแดนหญ้าแดนอะไรแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีเว้ย ข้างล่างมีเปล่าข้างล่างก็ไม่มี อาจจะต้องย้ายแมปย้ายแผนที่ไปเลยข้างล่างนี่หมาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนตัวนี้ว่ะ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เอง มันอยู่ใกล้ๆนี่เองเลือดหนึ่งพันค่าสลบเอ่อค่าสลบแค่หลักพันแต่มัน tame passive มันจับด้วยน้ำผึ้งนะครับผมโอเคครับเราจะเอาน้ำผึ้งใส่ไว้ที่เลขศูนย์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำผึ้ง อยู่ในนี้โอเค ลองดูลองดู จอดเลยจอดเลยมีสองตัวนะไม่รู้ว่าดุหรือเปล่า ผมยังไม่รู้เลยผมจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวจะย่องไปแล้วก็ใส่น้ำผึ้งเอาตัวสีแดงแล้วกันนะสีแดงสวยดี ปกติตัว passive ถ้าจับในน้ำจะดีมากจับง่ายครับ มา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  รออยู่ในน้ำนี่แหละเฮ้ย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 เหมือนมันเหมือนเอ้ยมันมันมันบวกว่ะ มันบวกมากกว่านะโอ้วิตีแรงว่ะนกนกนกช่วยกูก่อน นกโอ้ โอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเหรอโอ้ยโอ้โหโอ้ยเกือบไปมึงกู กว่ามึงจะรู้เรื่องกูก็เกือบลงไปเฝ้าล่างมะม่วงแล้วไอ้แซด อืม รอดตายมาได้แบบบุดหวิดนะครับไม่น่าใช่วิธีนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาวิธีก่อนโอเคตอนนี้ผมได้วิธีมาแล้วนะครับเราจะต้องทำการทิ้งน้ำผึ้งล่อมันก่อนแล้วก็พอจังหวะมันเผลอแล้วก็เข้าไปขี่มันนะมันจะขึ้นแบบ process tame คล้ายๆกับเป็นมินิเกมอะไรประมาณนี้นะครับผม เอาละ โยนไปแล้วเป็นไงบ้าง กินยังกินแล้วนี่ว่ากินแล้วนี่ว่าขี่เลยจังหวะเนี้ยขี่เลยเออนั่นแหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละนะครับผม เดี๋ยวลองดูมันจะขึ้นด้านไหนอ๋อนี่แบบนี้อ่าโอเคเป็นการกดซ้ายกดขวาใช่ไหม ต้องรอจังหวะที่มันขึ้นแล้วค่อยกดอ่าเรียบร้อยเอาแค่นี้เองเหรอ เฮ้ยจับง่ายเกินโธ่ จับโคตรง่ายนึกว่าจะยากไม่ยากเท่าไหร่ทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครลง mod stack น้ำผึ้งไว้นี่กดทีเดียวแม่งมัน โยนไปหมดเลยเว้ยเมื่อกี้ จริงๆเรามีห้าอันเมื่อกี้ตอนที่ผมลองรอบแรกผมกดเป็นตัว โอ ทิ้งของไม่ได้นะต้องกด เลขศูนย์ไปเลยนะครับเพราะผมใส่เลขศูนย์นะครับผม ตัวนี้เยอะไว้ตรงนี้ถ้าไม่ตายเป็นไงบ้างคลิกซ้ายเฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้าทำไมมันทิ้งผมลงวะ ยังไง ไม่น่ามีอะไรมั้งและข้างล่างนี้อะไรเนี่ยมีชาร์จมี slide boost เอ้ามี slide boost เหรอมัน drift ได้เหรอ กระโดดได้โอ้โห โอ้โหอย่างเท่ อย่างเท่เลยว่ะ เฮ้ยทำไมมันมันลอยน้ำแบบไวมากเลยอะมันว่ายน้ำไวทุกคน มันมี skill ในการว่ายน้ำไวมากเลยหมูตัวนี้ดูดิตะกุยน้ำตะกุยน้ำหรือมันวิ่งวะ อ๋อมันวิ่งในน้ำได้เพราะน้ำมันตื้นแค่นั้นเอง เดี๋ยวทำอะไรได้บ้าง โจมตีเข้าหรือเปล่าเมื่อกี้หินมันแตกผมไม่แน่ใจว่าแตกเพราะผมหรือว่าแตกเพราะไอ้วัวตัวนี้วะ เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ไม่แตกนี่รอบสองไม่แตกเดี๋ยวลองอีกที เลี้ยวยากมากเลยเว้ย กด C มีไหมกด C ถ้าไม่ตาย เฮ้ยกด C อ๋อกด C เหมือนจะเป็นการชาร์จแน่นอน คลิกขวากระโดดถีบโอ้โหอย่างเท่ว่ะ ท่าเท่ท่าเท่แล้วมัน drift ยังไงวะ เหมือนมันจะมีการสไลด์อะ slide boost อะไรนั่นอะ อ๋อมันใช้ skill ด้านล่างด้วยเนี่ยเหลือสองแล้วตอนนี้ ตอนแรกเมื่อกี้มีเยอะมากกว่านี้นะครับนี่ไงถ้ากด C กด C จะใช้เกจด้านล่างนะครับเหลือหนึ่งไม่รู้จะเติมได้หรือเปล่า อาจจะเป็นการเติมเกจคล้ายๆกับไอ้ปลาอากาศปะ อ๋อนี่กดแค่นี้เหนื่อยแล้วต้องเติม stamina ไปก่อน เอาละ stamina สองพัน กว่านะครับ เติมเลือด เติมน้ำหนัก แล้วก็เติม damage เติม speed damage ไป damage ไปหลักๆเลยไอ้ตัวเนี้ยข้อดีของมันคือมันพกปืนได้ เดี๋ยวดูก่อนอุปกรณ์มัน นี่อุปกรณ์มันอันนี้เองง่ายๆ อ๋อมันเป็น minigun ทุกคน มันจะยิงแบบ อ๋อใช้ลูกกระสุน Advanced Rifle Ammo อ่าโอเค กระสุนเนี่ยอาจจะหายากเราต้องไป craft นะครับ โดย smithy ฟาร์มอะไรได้บ้าง การกัดไม่ฟาร์มเบอร์รี่นะครับผม คลิกขวา อ่าคลิกขวาทำลายได้ แต่ของไม่ดีดเข้ามาเว้ย ผมว่าคลิกขวาน่าจะแรงนะ เดี๋ยวลองถีบหน้าตัวนี้ดูแต่เลี้ยวค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันสำหรับหมูป่า เออ กระเด็นเลย โอ้โห เด่นอย่างไกล แต่มันไม่ตายว่ะ หรือมันไม่แรงไม่รู้ เดี๋ยวลองกด C ใส่โดโด้ดูดิ เออ เออ โอ้โห อ๋อ นี่ไงท่ากด C นี่แหละที่หินแตก โอ้โห เป็นท่าช้าที่สุดยอดมาก นี่เลย นี่เลย เจอแล้ว เจอท่าหินแตกแล้วนะครับ แล้วถ้าก็กด C แล้วก็กดโจมตีไปด้วยอะ เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไร แต่การช้างมันทำ damage ได้ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้นตามมา สวยแล้ว กูเลือดออกอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูจะเอาตีนยันหน้าให้ มาเด้เร็ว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 เอ้ยเอ้ย เอาเดี๋ยวว่า <laughs> ปิวปิวปิวแล้วช้าด้วย มาเด้ เดี๋ยวต้องรอ ต้องรอใกล้ๆเมื่อกี้ถีบไกลๆไม่โดน กระดูกเราก็แตกเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยมันก็เจ๋งอยู่เหมือนกันว่ะเฮ้ยแสดงว่าท่านี้ไม่แรงหรือเปล่าวะไม่เห็นเลือดมันออกเลยต้องหันไปกัดแล้วมั้ง หันไปกัดอือ คือเอาไว้ถีบเวลามีตัวเข้าข้างหลังอย่างเดียวนะ damage ถือว่าเบามาก อ่ะเรียบร้อยไอเกตตัวที่พุ่งชาร์จสามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆนะครับส่วนอีกเกตหนึ่ง slide boost ผมไม่แน่ใจทำยังไงวะเดี๋ยวดูดิ จะกด C โยกซ้ายแม่งไม่ได้ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะท่ามันมีเยอะเกิน ท่ามันกดแบบแปลกๆ กด X หรือเปล่า กด X ก็ไม่ใช่ Control เหรอ Control ก็ไม่ใช่นี่หว่าหาปุ่มไม่เจอแล้วทุกคนตอนนี้ เอาว่าแค่นี้ก่อนอ้าวตรงนี้มันเกิดเยอะนี่ข้างหน้านี่ก็มีอีกตัวหนึ่งว่ะ ตัวนี้เลเวลสี่ ไปหวดเลยแล้วกัน กินเนื้อก่อนกินเนื้อก่อนเดี๋ยวไปหวดมันเลยหมูตัวนี้ มามึงมามึงมานั่นเลือดสาดเลือดสาดส่วนไอ้ตัวเล็กนี่ยันเอาตีนยัน เผลอๆทำ damage ไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ท่านี้เอาเอาไม่ไปยันลูกมันพ่อมันมา <laughs> พ่อมันโอ้โห ท่านี้ไม่ได้การติด skill เลือดงี้เลือดหมดไว นี่ฆ่าทิ้งเก็บเพล โอเคสะใจแล้วกับการที่ได้จับหมูป่าตัวนี้มา ฆ่าพวกนี้หมดเดี๋ยวเราลองคีบมันกลับบ้านดูเมื่อกี้ผมพยายามคีบมันแล้วมันคีบไม่ได้น่าจะคีบไม่ได้มั้งเพราะว่าผมว่าน้ำหนักมันน่าจะหลายตันว่ะ ลองดูลองดูแต่เราออกมาจากบ้านไม่ไกลมากนะ คีบไม่ได้จริงด้วยข้างหลังบวกมันก่อน บวกได้บวกบวกสิครับเออเตะโอ้โหช้าจัง ไม่ยอมบวก ตอนนี้อยากจะรู้แค่สไลด์ boost เอาแล้วทุกคนเมื่อกี้ผมไปอ่านคู่มือมามันมีวิธี drift นะครับ เราจะต้องทำการ boost ก่อน แล้วก็เรา rotate กล้องไปข้างหลังครับ มันถึงจะ drift นะครับผม ไหนวะ กูเห็นมันโดด กูไม่เห็นมัน drift เลย <laughs> ยังไงยังไง มันบอกว่าให้ shift มุมกล้องไปด้านหลัง ระหว่างที่ทำการ boost speed มุมนี้เหรอ ไม่ใช่ เอาหมุนหมุนหมุน อ๋อ นี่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 สะบัดสะบัด อ๋อ นี่ drift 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 โอ้โห สาย drift นี่หว่า อ่า นี่ คือถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ได้ นอกจากสะบัดให้มัน drift ไปเลย นี่ประมาณนี้ ต้องสะบัดไปด้านหลังเท่านั้นนะครับ เป็นการแบบ drift แบบของแท้ ลองดูดู นี่ โคตรเท่ โอ้โห ท่าเท่ดีว่ะมาเป็นไง เรียบร้อย ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ตอนนี้ก็เหลือแต่ติดปืนแล้วนะครับ ต้องกลับไปที่บ้านเพื่อไปผลิตที่ขี่ก่อน บ้านก็อยู่โคตรไกลเลยเนี่ย ดูดิ ต้องไปซ้ายสุดนู่นเลยนะครับ เราหลอมเหล็กตรงนี้ก็ได้เลยว่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่ผมเคยสร้างบ้านนะ ตอนที่ผมเล่นรอบแรก เหมือนทัศนียภาพมันจะเปลี่ยนไปพอสมควรหรือเปล่าวะ ตอนแรกมันเป็นป่าแดงๆนะ หรือมันคนละที่ เอามาด้านนี้ก่อน เดี๋ยวให้หมูตามมาก่อน ตามทันไหมเนี่ย แต่มันก็วิ่งไวอยู่นะ โดยเฉพาะท่าบูทนะครับ มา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 ไอหมูมาไอหมูมา เสียดายไม่มีเหล็กติดตัวมาด้วยเลย ไม่งั้นได้หลอมตรงนี้เลย น่าเสียดายมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะจอดหมูไว้นี่ก่อน ผมจะกลับไปคราฟที่ขี่นะ เอาละเดินทางกว่าจะถึง กลับมาถึงยามเย็นพอดีเลยนะ วันนี้ เอาเหล็กก่อนเลยละกัน เหล็กโอ้โหเจ็ดร้อยกว่า เดี๋ยวลง smithy ไว้ตรงนี้เลยนะครับ smithy น่าจะ craft ได้เลยตอนนี้ smithy มา แล้วก็อันนี้จะเป็นโต๊ะ smithy อีกแบบหนึ่งนะครับ ใส่ชุดเกราะไดโนเสาร์ได้ smithy ลงตรงนี้เลย เอาคนละฝั่งได้ปะเนี่ย ได้อยู่ แต่มันต้องเว้นห่างจากผนังพอสมควร เดี๋ยวดูที่ขี่มันเลยแอนดริวชื่อจะหล่อเลย นี่อันนี้ไฟเบอร์เหล็กเหล็กยี่สิบเองเหรอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเหล็กแบ่งกันไป ก็ไฟเบอร์ไฟเบอร์มีหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ แล้วก็มีหนังสองร้อยเก้าสิบเอาละตอนนี้ไปเอาหนังที่นกมาแล้วนะครับ เติมครับผมหนังเยอะมาก ทีนี้แอนดริว นี่เลย แต่เราก็ไม่มีกระสุนยิงอยู่ดี เอาละโอเค ตอนนี้ที่ขี่พร้อมนะครับผม ต้องเดินทางกลับไปอีกโคตรไกล เดี๋ยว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 ผมมีวิธีไวกว่านั้น costume costume อ้าว ไม่ได้ลง costume ไว้ด้วย สวยเลย ไม่มี costume อ่ะ ไม่เป็นไร บินกลับไปเรื่อยๆก็ได้ ไม่มีปัญหา ไปเถอะ เดี๋ยวลองไปใส่เกราะดูว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง แต่ผมน่าจะยิงปืนไม่ได้นะ เอาละมาถึงสักที โอ้โห โคตรไกลนะครับผม เราใส่ที่ขี่กันเลยดีกว่า นี่ใส่ที่ขี่แล้ว โอ้โห หน้าตายังกับรถถังฝั่งธนแล้วน้องๆเท่จัด เปิดโหมดยิงโดยการกด control นะครับ แต่ว่าเราไม่มีกระสุนว่ะแหมน่าเสียดายจริงๆ วันนี้น่าจะได้แค่นี้ เอาเป็นว่าใครอยากจะดูนะครับ ปืนกลของผมเนี่ย กดไลค์ไว้ก่อน เดี๋ยว part หน้าผมเตรียมกระสุนไว้ให้นะครับผมไม่มีปัญหา อ่า part นี้ก็วิ่งโชว์สักนิด โอ้โห มีอัลฟาด้วย drift หนีเลยมึง drift หนีเลย drift หนีเลย ต้องใช้เป็นกระสุน Advanced Rifle นะครับ โอ้ยมันตาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามว่ะ มันตามว่ะโอ้ยโชคดี โชคดีมันเลี้ยวไปตีตัวอื่นเกือบไปแล้ว น่าจะยังไม่ไหวหรอกมั้งที่จะตีกับ raptor ตัวนั้น แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมการไว้ก่อนเผื่อมันบวก เลือดผมมี สองพัน เอง แต่ผมจำได้ว่านกก็เคยสู้ได้สบายนี่หว่า เอาเลย ถ้าเกิดว่าจะตายโง่ๆกับ alpha raptor ให้มันรู้ไป เข้าไปบวกเลยจังหวะนี้มาหวดเลยหวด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 มาหวดมาหวดมาตายไปดิให้มันรู้บ้างไผเป็นไผเรียบร้อยครับผมชิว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 ๆยังไม่จบแค่นั้นพุ่งชาร์จไปอีกหวดใส่หวดใส่นี่โมโหแล้วตอนนี้จัดหนักจัดเต็มเอาละแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับ part นี้นะครับพอดีว่าเจ็บคออยู่นะโอเคยังไงก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ